สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาดูรีวิวถอนฟันเพื่อการจัดฟัน หมอขอเตือนไว้ก่อนเลยนะคะ คนไหนที่กลัว ใจไม่แข็งอย่าเพิ่งดูนะคะ สำหรับคำถามที่มักจะได้รับคำถามบ่อยเลยว่า เอ๊ะคุณหมอคะวันนี้หนูจะต้องจัดฟันเนี่ย หนูอยากจะถอนฟันได้ไหม แล้วหนูจะต้องถอนฟันกี่ซี่ ถอนฟันแล้วน่าจะเปลี่ยนไหม หรือว่าเวลาที่เราถอนฟันไปแล้วเนี่ย มันเจ็บมากไหมคะคุณหมอ หรือว่าจะทำความสะอาดยังไงหลังการถอนฟันนะคะ วันนี้เราไปดูกันแบบละเอียดยิบเลยนะคะ ไปดูกันเลย ปกติแล้วนะคะ คนที่จะจัดฟันเนี่ย เรามักจะถอนฟันในคนไข้ที่มีฟันค่อนข้างเกมาก หรือว่ามองทางใบหน้าด้านข้างเนี้ยค่ะ มันค่อนข้างยื่น อันนี้เรามักจะถอน ส่วนซี่ที่เรามักจะถอนฟันนะคะ มักจะเป็นฟันกรามน้อยค่ะ ฟันกรามน้อยก็คือซี่ที่อยู่ถัดจากเขี้ยวนะคะ ซึ่งปกติเราจะมีข้างละสองซี่ ก็คือบนสองขวาบนสองซ้าย แล้วก็ล่างขวาอีกสองซี่ ล่างซ้ายอีกสองซี่ เพราะฉะนั้นมักจะเป็นฟันที่เราจะใช้เพื่อการถอนฟันนะคะ และหมอก็มักจะได้คำถามอีกสำหรับคนที่มีฟันเขี้ยวซ้อนอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วจะถามว่าคุณหมอคะหนูต้องถอนเขี้ยวไหมคะ ปกติแล้วในการจัดฟันนะคะ ถ้าเป็นเป็นตัวหมอเองเนี่ยหมอจะไม่ถอนเขี้ยวนะคะ เพราะว่าเขี้ยวเนี่ยมันเป็นฟันที่ซี่อื่นมันมาแทนแล้วมันไม่สวย แล้วเขี้ยวมันเป็นฟันที่ค่อนข้างยาวค่ะ ถ้าเราเก็บมันไว้เราจะยิ้มสวยกว่า แล้ว support การสบฟันได้ดีกว่าด้วยนะคะ แล้วก็มีคำถามอีกว่าเคสแบบไหนล่ะคะคุณหมอที่จะไม่ต้องถอนฟัน ปกติแล้วเนี่ยเคสที่ไม่ต้องถอนมักจะเป็นฟันที่ห่างอยู่แล้ว คือมีช่องว่างเยอะแยะเต็มไปหมด ฟันห่างอยู่แล้วเนี่ยช่องมันเยอะอยู่แล้ว เราก็ไม่จำเป็นต้องถอนนะคะ หรือคนไข้ที่ใบหน้าข้างด้านข้างเนี่ย คือเขาค่อนข้างสวยอยู่แล้ว ฟันเขาเกเล็กน้อย เราก็ไม่ควรจะถอนนะคะ หรือในเคสที่ถอนฟันมาก่อนล่วงหน้าแล้ว โดยเฉพาะฟันกราม ถ้ามีพื้นที่เยอะแล้วเราก็จะไม่ถอนค่ะ แต่เคสนะคะว่า ช่องว่างมันเยอะไหม ไม่ใช่ทุกคนที่จะเหมาะกับการถอนนะคะ เราจะหมอจะต้องเช็คจากใบหน้าด้านข้างจากเอ็กซเรย์ดูว่าการรักษาแบบไหนถึงจะเหมาะกับคนไข้นะคะกับขั้นตอนการถอนฟันเนี่ย มาถึงเราจะวัดความดันก่อนนะคะ ถ้าความดันปกติหมอก็จะให้ทานยาแก้ปวดรอไว้ก่อนนะคะ แล้วก็สำหรับการใส่ยาชาเราจะมียาชาพ่นให้ก่อน ไม่ต้องกลัวเจ็บ มันก็ชาระดับหนึ่งแล้วนะคะ เจ็บนิดเดียวพอทนได้ค่ะ พอชาแล้วเนี่ยหมอจะทิ้งให้คนไข้ชาประมาณไม่เกินห้านาที เราจะทดสอบก่อนว่าคนไข้คะชาหรือยังคะ อาการชาเนี่ยสำหรับคนที่ไม่เคยถอนฟันไม่เคยฉีดยาชาเลยเนี่ย อาการชาจะรู้สึกเหมือนกับปากเราหนาๆบวมๆ แต่จริงๆมันไม่ได้บวมนะคะ ก็เป็นอาการชั่วคราว และถ้าเราถอนฟันเฉพาะซี่เนี่ยเราไม่ได้ทาทั้งปาก เราอาจจะชาแค่เฉพาะแก้มเฉพาะจุดนะคะ เป็นเรื่องปกติ ส่วนขั้นตอนการ ถอนฟันเนี่ย อันเนี้ย จากเคสเนี้ยเป็นเคสที่ติดเครื่องมือเรียบร้อยแล้วเวลาถอนมักจะถอนไม่ยาก เพราะรากเขาไม่ได้กางนะคะแต่ถ้าเป็นเคสที่รากกางอาจจะมีรากหัก
อืม
ก็จะใช้เวลามากขึ้นนะคะ พอหลังจากถอนฟันเสร็จคนไข้ก็ต้องกัดผ้าก๊อซนะคะ กัดผ้าก๊อซกัดยังไง
แล้วตอนจบ สัมภาษณ์น้องหน่อยเจ็บหน่อย
คือ เราต้องกัดจนกว่าเลือดจะหยุดไหลนะคะเวลากัดผ้าก๊อซเนี่ย
อืม บอกเลย
กัดไปเลย มีเลือดหรือน้ำลายกลืนนะคะ อย่าบ้วนน้ำบ่อยค่ะ คนไข้ที่บ้วนน้ำบ่อยๆ เลือดจะหยุดช้า แล้วแผลมันจะอักเสบ เวลาที่เรากัดผ้าก๊อซเนี่ย ปกติถอนฟันซี่หนึ่งควรจะกัดประมาณ สองถึงสี่ ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ แล้วแต่คน บางคนเลือดมันหยุดช้ากว่านี้ก็กัดไปเรื่อยๆ มันซึมออกมานิดหน่อยปกติ แต่ถ้าเลือดมันไหลออกมาเหมือนกับเป็นคลอดๆ เป็นเหมือนกับ คล้ายๆก๊อกน้ำออกมาอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ผิดปกตินะคะ ต้องรีบกลับมาให้หมอดูนะ สำหรับแผลเนี่ยกว่าจะหายเนี่ย แผลปิดจริงๆเราจะใช้เวลาสองอาทิตย์ขึ้นไป แผลที่หายใหม่ๆเนี่ย มันจะมีสีขาวๆ สีเหลืองๆ คนไข้อย่าเอาอะไรไปแคะนะคะ ถ้าเรากลัวสงสัยมากเนี่ย มันจะทำให้คลอดเลือดที่อยู่ข้างบนแผลมันหลุดออกไป แล้วแผลเราจะอักเสบ เราจะปวดนานนะคะ แล้วสำหรับยาแก้ปวด หมอแนะนำว่ากินก่อนที่จะปวด เราหลังจากถอนเราก็กินยาแก้ปวดทุก สี่ถึงหก ชั่วโมงค่ะ ปกติเนี่ยวันรุ่งขึ้นมักจะหายปวดแล้วนะ ถ้าวันแรกกินยาได้ดีนะคะ แล้วก็สำหรับการแปรงฟัน แปรงฟันเราสามารถแปรงได้ตามปกติ คือแปรงเฉพาะฟันค่ะ เราอย่าแปรงไปโดนแผลนะ แล้วก็ทานอาหาร วันแรกๆเลือดยังไหลอยู่ หมอแนะนำกินอาหารอ่อนก่อนค่ะ หลังจากนั้นทานได้ แต่ว่าอย่าเอาอาหารเคี้ยวไปกระแทกแผล เพราะว่ามันก็จะเลือดออกขึ้นมาอีกนะคะ จะทำให้แผลหายช้าเนาะ ปกติแล้วก็ ไม่กี่วันแผลก็หายแล้วค่ะ ถ้าใครสามวันแล้วแผลยังไม่หายปวด ต้องรีบกลับมาให้หมอตรวจเช็คนะคะ มันอาจจะมีความผิดปกติบางอย่างที่จะต้องการได้รับการดูแลเนาะ อ่ะ พอดูเราดูคลิปจบแล้ว ถอนฟันก็เสร็จแล้ว ทีนี้หายกลัวกันหรือยังคะ ถ้าหายกลัวแล้วก็มานัดปรึกษาจัดฟันได้ หรือถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถ inbox มาถามหมอได้ ไม่ว่าจะเป็นทางเพจ ทาง ไลน์ หรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หมอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ